สวัสดีครับผมสอนครับ
สวัสดีค่ะโบค่ะ
เรายังอยู่กันที่สวนลุมพินี
ใช่แล
ด้านหลังของผมคุณโบครับ
้ว
เคยมาออกกำลังกายที่นี่นะฮะ
ค่ะ ยังค่ะยังไม่มีโอกาสเลยค่ะ
ใช่ครับสถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่ของการจัดงานกาชาดประจำปี 2565
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะก็นับว่าเป็นวันที่6แล้วค่ะกับการจัดงานนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่13ค่ะธันวาคม2565ค่ะก็เหลืออีก5วัน
โอ้ ครับ ผ่าน ใช่ผ่านเข้ามาครึ่งแล้วนะฮะเหลือเพียงอีกเพียง5วันเท่านั้นที่ทุกท่านจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันกับการช่วยกาชาดนะครับเพราะว่ากาชาดช่วยเรามาเยอะแล้วซึ่งสถานที่แห่งนี้ครับในการจัดงานกาชาดของเราเนี่ย เป็นสถานที่ที่พี่น้องประชาชนออกกำลังกายกันขณะที่เราบันทึกเทปอยู่นะตอนนี้เนี่ยในช่วงเวลา 17 นาฬิกานะ5โมงเย็นก็ยังมีคนที่ออกกำลังกายกันอยู่นะครับแล้วก็ยังมีค่นที่มาท่องเที่ยวแล้วก็ออกมาจำหน่ายสินค้าแล้วก็ให้เรามาเลือกซื้อกันมาช่วยกาชาดกันนะครับวันนี้
ใช ค่ะ
เราจะพาทุกท่านไปชมกับบูธกองทัพเรือเช่นเคย
ดีค่ะ
ครับซึ่งบูธกองทัพเรือของเรา
ค่ะ
พี่โบได้ไปชมมาบ้างหรือยังครับ
ได้ไปชมมาบ้างแล้วค่ะก็จะมีการจับฉลากค่ะฟุตตี้ทรีค่ะจับฉลาก25บาทนะคะแล้วก็4ใบ100บาทค่ะ
ใช่ ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านไปดูความรู้สึกกันนะครับว่าคนที่มางานกาชาดในครั้งนี้เขาจะมีความรู้สึกอย่างไร
ดีค่ะ
ส่วนใครที่พลาด ต้องบอกว่าต้องรีบมาแล้วนะครับเพราะถ้าหากว่าช้าไปอดอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปกั่นก่อนเลยที่บูธสมาคมครับ
ใช่ ใช ไปกันเลยค่ะ
มาครับ
พาไปเลย
ช่วงเวลานี้คือช่วงเย็นคุณโบยังไม่ค่ำนะเป็นช่วงที่หลายคนเนี่ยกำลังเลิกงานแล้วก็มาท่องเที่ยวกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
บูธแรกที่เราจะพามาคือ
เป็นสมาคมภริยาทหารเรือค่ะ
นี่ก็ช่วงเย็นนะดูครับสนุกสนานกันเลย
สนุกสนานมาก
เป็นช่วงแรกของเราไป
ใช่ค่ะ
เราไปออกสเต็ปกันหน่อยดีกว่า
ไปค่ะน้องสอน
มาเรียกแขกครับ
นิดนึงค่ะ
บัตรใบเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
นั่นสิคะ
บัตรเท่าไหร่ครับใบละ
ค่ะ
ใบละ25ครับ4ใบ100 บาท
นี่พี่โบ
มาเลยค่ะขออนุญาต
สักหน่อยสักหน่อย สักหน่อย สมัย พี่โบเห็นไหมเนี่ยรับเซฟเนี่ย นี่นะครับ
เชิญแล้วทีมข่าวทีมทหารเรือเล่าข่าว
มากันเต็มเลยทีมสมาคมจัดหน่อยสิเห็นไหมเราทำท่าอะไรไว้เนี่ย
อ๋อ
ใครอยากจะมาเต้น
พี่โบไปซ้ายขวาขวา
ร่วมกับสมาคมบริหารเรือนะครับสเต็ปนี้เชิญนะฮะเชิญได้เลย
นี่
เต้นไม่ได้เลย
โอ้โหสวยงามสวยงามไม่พอด้านในเราก็มีของรางวัล
นี่ครับและไข่เต่าใบละ
ที่มี
25 บาทเท่านั้นนี่ช้อนไข่เต่าได้อะไรครับ
สูงของรางวัลคิดประโยชน์ รอท่านอยู่ครับ
รถไข่เต่านะคะจะมีรางวัลพิเศษค่ะ
ครับผม
วันนี้จะมีรางวัลพิเศษมากมายมีมอเตอร์ไซค์
ผ่านไปผ่านมานะครับอยากจะร่วมสนุก
ครับ
จักรยานเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
อยากจะ โอ้ เรานะครับ
ออกตลอดเลยค่ะ
ถ้าเสียงระฆังดัง
สมาคมภริยาทหารเรือตอนนี้นะครับ
นั่นหมายความว่า
คุณคือผู้โชคดีค่ะ
โอ้สวยงามมากครับเป็นภาพที่
ขึ้นคือผู้โชคดี
ค่ะ
นี
ค่ะ
่ ดังนั้นแล้วต้องมากันเยอะนะเชิญชวน
ไข่เต่าด้านใน
ค่ะ
หน่อยครับเชิญชวนให้คนมาตักหน่อย
เชิญชวนร้านค้าสมาคมภริยาทหารเรือนะคะ มีช้อนไข่เต่านะคะ ใบละ 25 บาทนะคะ รับรางวัลใหญ่ค่ะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
นี่ครับถ้ามาแล้วคุ้มค่าแน่นอนและนอกเหนือจากนั้นได้เต้นเหมือนสมาคมด้วยนะครับ
อาจจะสายจะเต้นดูหรือเปล่าจ๊ะหนูเต้นได้ไหมลูกเต้นดูไหมเต้นดูไหม
นี่ ชา
มาก่อนลูกมาก่อนเลย
ชา
อ่
เ
ถ้าเต้น
า
อ
จังหวะนี้
หนึ่งมานี่
เขาเรียกว่าจังหวะอะไรนะ
มาเร็ว
บาสโลบไหม บาสโลบ ขอบพระคุณคณะกรรมการบริหารสมาคมบริหารเรือนะฮะ โอ้โห
เดี๋ยวมาใหม่
นอกจากการ
พี่โบเขาเต้นหน่อยพี่โบเขาเต้นหน่อย
ขายบัตรขายสินค้า
เออ
นะครับช่วยเปิดไข่เต่าแจกรางวัลแล้วนะครับยังมีท่าเต้นสวยๆมาให้ท่านได้ชมด้วยครับ
นี่แค่ตอนช่วงแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับสำหรับท่าเต้น
นี่แค่เพียงช่วงแรกในช่วงเย็น เดี๋ยวช่วงค่ำ
บาสโลบ
สนุกสนานอย่างแน่นอนเพราะว่าช่วงค่ำของเรา
ออกกำลังกายกันด้วยนะครับ
ใช่
ยิ่งกว่านี้อีกผมจะบอกเอาไว้ยิ่งกว่านี้นะครับสำหรับใครที่พลาด
ใช่ค่ะ
ครับ
ในช่วงเย็นเดี๋ยวช่วงค่ำเจอกันนะครับรีบๆมาครับช่วงนี้ยังทันนะครับ
รีบๆมา
ใครติดต่อมาเลยฮะ
ใช่ค่ะรีบๆมานะเลิกงานแล้วมาเลยค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
หาจังหวะเข้าก่อนหาจังหวะเข้าก่อน
ติดต่อมาเลยมาแสดงแล้วมาเรียก
นี่ครับพอเราเดินมาถึงจุดนี้เราจะพบกับสามแยก
ค่ะ สามแยกกองทัพ
ของกองทัพเรือ
เรือ
นี่ครับพอเดินไปอีกสักหน่อยนึงเนี่ยนะเราจะเห็นเลยว่ามีบูธหลายบูธที่เป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะน้องสอน
ได้ครับและอย่างที่ผมบอกไปว่าปีนี้งานกาชาดไม่ใช่เพียงแค่การมาเดินในสถานที่แห่งนี้อย่างเดียวนะที่สวนลุมสำหรับใครที่อยู่ไกล
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะดูทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับ
ใช่ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะเข้าไปที่ www.redcrossfair.com เลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับขวามือของเรา
ค่ะ ค่ะน้องสอน
เป็นนิทรรศการ
ใช่นิทรรศกรเอ้ยนิทรรศการ
ของกองทัพเรือ ใช่ครับแล้วก็เรามีทั้งเรือจำลองของกองทัพของเรามาด้วยนะครับเรือกอและแล้วก็นี่ครับน้องๆ
อ่า ก็ จากพยาบาล
จาก ที่ไหนครับผม
อ่า
วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือค่ะ
วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ
ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้มาขายบัตรตักไข่
วันนี้
โอ
ในซุ้มค่ะ
นี้ ปีไหนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้หนูอยู่ปี 3ค่ะปี
อยู่ปี 3ประจำการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
3 ใช่ค่ะ อ๋อมาตั้งแต่4 โมงถึง4 ทุ่มค่ะ
4 โมง4 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
สู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้นะครับวันนี้ขายมาได้ไปเยอะหรือยัง
ค่ะ สองใบค่ะ
2 ใบสู้กันใหม่
เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรียกกันต่อเลยนะครับ
ค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีน้องๆมากันเยอะ ไม่ต้องห่วง
ขอบคุณค่ะ
นี่ส่วนบูธทางด้านซ้ายมือของเราเป็นร้านโครงการสวนพระองค์ของสวนจิตรลดาด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะน้องสอนเป็นโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาค่ะร้านดอย้คำด้วยค่ะ
ครับ ได ครับ อยู่ตรงข้ามกับกองทัพเรือเลย
ใช
ถ้าหากว่าใครแวะไปแวะมาเนี่ยสามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้นะครับกับบูธของเรา
่ ใช่ค่ะ
นี่แล้วเราก็ถึง
บูธ
บูธของเราเป็นที่เรียบร้อย
ของ ใช่ค่ะ
เป็นบูธของกองทัพเรือ
สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะสีฟ้าค่ะธงสี่ฟ้าธงชาติไทย
ครับ นี ครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็ยังมีน้องๆนะครับคอยจำหน่ายบัตรของกองทัพเรือนี้อยู่ขายในราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ใบละ25 บาทค่ะ
ใบละ 25 บาท
ตอนนี้กองทัพเรือยังเหลือรางวัลเยอะแยะเลยนะคะ
ยังเหลือรางวัลเยอะแยะเลยรางวัลใหญ่ของเรายังคืออะไรฮะ
ใช่ค่ะ เอาเป็นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ขอบคุณมากๆครับ
ซึ่งเมื่อวานรางวัลก็ออกไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็น
อ่ะ
ทีวี
ใช่ค่ะ เป็นทีวีค่ะ
ใช่ครับต้องบอกว่าออกใหญ่แล้วก็แจกใหญ่แจกจริงทุกค่ำคืน นะครับ
ค่ะ
คนก็ยังหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวกันเยอะเลย
ใช่เลิกงานแล้วเนาะ5 โมง5
ใช่ครับ
โมงครึ่ง แดดไม่ร้อนด้วยค่ะน้องสอน
นี่อย่างที่ทุกท่านได้ชมอยู่นะนั่นคือผู้โชคดี ที่ได้รับรางวัลจากบูธกองทัพเรือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
ว้าว
ส่วน ท่านต่อไปจะเป็นใคร
ค่ะ
ต้องคอยติดตามนะครับ
ใช่ค่ะมาแวะที่ซุ้มกองทัพเรือได้เลยค่ะ
นี่
ซื้อบัตรชิงโชค25 บาทลัคกี้ฟุต
โอ้ ผมเห็นคุณพี่ท่านนี้มากันเยอะเลยฮะ ได้รับของกันมาเยอะเลย
แบกกันคนละถุงเลยค่ะน้องสอน
อยากจะคุยกับเขาสักหน่อยนะครับว่า เขาได้มาในบูธกองทัพเรือเราได้เห็นอะไรเป็นไปบ้าง
ใช่ ใช
แล้วก็
่
คิดว่าความสุขของเขาคืออะไร
ได้อะไรติดไม้ติดมือ อ่าได้ได้
เห็นคุณพี่ท่านนี้ ซื้อบัตรของที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ซื้อบัตรของกองทัพเรือไปกี่ใบครับ
ใบเดียวใบเดียวใบเดียว เพิ่งจะมาซื้อเดินไล่มาทีละร้านมันเรื่อยทุกร้าน
เดินไล่มาที่ร้านเลย วันนี้
ใบร้านละใบร้านละใบ
เอามาของกองทัพเรือ2 ใบ
สองใบ
นี่ครับมาจากที่ไหนครับคุณป้าครับ
กรุงเทพนี่แหละค่ะ
อยู่กรุงเทพนะครับ โอเคฮะขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้โชคดีนะคะขอ
ค่ะ
คร
ให้โชคดีค่ะรางั
ค่ะ
บ
วัลใหญ่ค่ะ
ไม่ ไม่เคยดีสักที
ครับสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับแหม
ค่ะ
นี่บางคนก็มาเป็นคู่
อ่าใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตคุยหน่อยนะครับ
ขออนุญาตค่ะพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
สวัสดีครับพี่ขออนุญาตคุยหน่อยฮะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ ได้มาเลือกซื้อของกองทัพเรือแล้วหรือยังฮะ
ยังค่ะ
ยังเพิ่งเดินผ่าน
ยัง
มากี่คืนแล้วครับ
วันแรกวันแรกวันแรก
มาวันแรก อยู่แถวไหนครับเนี่ย
โอ้ฝั่งธนครับ
อยู่ฝั่งธน
ได้
อยู่ฝั่งเดียวกับเราเลยของกองทัพเรือนะฮะ
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้ววันนี้ได้ไปจำหน่ายซื้ออะไรบ้างหรือยังครับ
ยังแค่โอวัลตินอย่างเดียวที่แวะ
ยังค่ะ
ฮะ
มา
แล้วผ่านกองทัพเรือเนี่ยต้องเข้าก่อนนะเดี๋ยวต้องมาแวะนะครับ
เดี๋ยวมาแวะค่ะ ได้ค่ะ
ขอให้เชิญชวนคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านให้มาเที่ยวงานกาชาดที่สวนลุมกันเยอะๆหน่อยครับ
นะครับเชิญครับจะได้เศรษฐกิจจะได้เดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับผม
ค่ะ บรรยากาศดีนะคะค่ะ
ครับ
แดดร่มลมตก ชวนทุกคนมานะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งความรู้สึกครับ
ใช่ค่ะ
ที่เราได้เห็นกันกับพี่น้องประชาชนนี่ช่วงเย็นฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเพียงแค่ช่วงเย็นเท่านั้นเดี๋ยวช่วงค่ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวได้พากันทุกท่านไปชมกันอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันต่อในครั้งหน้าช่วงค่ำครับ
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งในช่วงค่ำนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดแล้วค่ะน้องสอน
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะ คนเยอะมาก
มากๆเลยค่ะเลิกงานกันแล้วก็ต่างหลั่งไหลนะคะ
นะครับ
ประชาชนหลั่งไหลมาเยี่ยมชมนะคะ งานกาชาดประจำปี 2565 ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็บูธกองทัพเรือเรายังคึกคักเหมือนเดิมนะฮะพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาตอนนี้ก็
ใช่
มีมาสคอตบางท่านก็มาถ่ายภาพบางท่านก็มาซื้อกันนี่อย่างเช่นขออนุญาตมาชมคู่นี้กันก่อนเลยฮะนี่คุณผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะด้านนี้เลยค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามกันก่อนสวัสดีครับ
ได้ค่ะสวัสดี
มากันยกแพ็คทั้งกระเป๋าเลย
อ๋อ นี่ได้ของกทมมาครับ
อันนี้ได้มาจากกรุงเทพมา
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ซื้อของบัตรของกองทัพเรือมากี่ใบครับ
ค่ะ
กองทัพเรือ
ใช่
4ครับ
ซื้อมา4ใบในราคาใบละ25บาท 100บาท
ครับผม
คิดว่าวันนี้จะเอาอะไรจากกองทัพเรือไปครับ
ไม่รู้ครับ ยังไม่รู้ครับผม
ยังไม่รู้ ต้องไปดูกันนะฮะนี่อ่ะ
ครับผม
ค่ะ
ให้เชิญชวนมาเที่ยวกับบูธกองทัพเรือก่อนหน่อยครับ
น้องการ ไหนบอกนี้มาเที่ยวกันเยอะ
มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ
ไม่ใช่อะไรเยอะๆค่ะ
ให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับขอให้โชคดีนะครับครับขอบคุณครับ
ๆครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่ามาเป็นแบบครอบครัว
ใช่ค่ะ แบบครอบครัวนะคะ
ใช่ครับ
ก็มาเที่ยว
ก็ถือว่าการได้มา เที่ยวกาชาดในครั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากความสนุกสนานแล้วยังได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้บุญอีกต่างหากนะคะ
นี่
น้องสอน
ใช่ครับ นี่เดี๋ยวดูสองท่านนี้
ไหนคะ
แต่งกายอย่างสวยงามนี่ฮะพี่โอครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
ด้านไหนคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ไป เที่ยวกองทัพเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาจากที่ไหนกันครับ
มาจากวรจักรค่ะ
วรจักรอ๋อไม่ได้ไกลเลยนี่มากันเป็นทีมเลย
มาทีมใหญ่เลยค่ะ
ครับซื้อไปกี่ใบครับ
เดินไปคนละสี่
คนละ4ใบไหนได้อะไรมาบ้างครับ
ได้แชมพู
ได้แชมพู
ได้ถุงผ้า
ได้ถุงผ้า ได้ถุงผ้า
ได้ขาไก่
เข้าไปบน
ได้ขาไก่
นี่ เฮ้ยนี่ได้นี่ด้วยนี่คุณผู้ชมฮะ
สี่ใบได้พัดลม
นี่สีเราได้รับลมนี่ ถือว่ามาบูธกองทัพเรือครั้งนี้รู้สึกประทับใจตรงไหนที่สุดครับ
ประทับใจค่ะ
อยากได้จักรยานไฟฟ้า ตั้งซื้ออีก4ใบได้ประทับใจคือเป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆในกองทัพเรือได้เข้าไปดูในบูธแล้วเห็นอะไร
ได้แน่ๆเดี๋ยวอีกสี่เลย
ในบูธอีกเพิ่มเติมไหมฮะ
เดี๋ยวเดินไป อุดหนุนซุ้มนั้นหน่อยซุ้มนั้นหน่อยจะได้ทั่วถึงกัน
ครับโอเคสุดท้ายครับอยากให้คุณแม่ช่วย
ค่ะ
บอกคนที่อยู่ที่บ้านครับว่าให้มาเที่ยวกองทัพเรือหรือว่ามาเที่ยวงานกาชาดกันเยอะๆหน่อยครับ
มาเที่ยวงานกาชาดมาช่วยชาตินะคะ ชาติจะได้เจริญ
มาเที่ยว
เยอะๆนะคะมากันเยอะๆค่ะมากันเยอะๆค่ะ
มา ใช่ครับ
ปลอดภัยโควิดค่ะ
เนาะ
ไม่มีโควิดค่ะ
นี่โอเค
ปีนี้คนเยอะมากปีนี้คนเยอะมากค่ะ
ครับปีนี้จัดใหญ่ขึ้น
จ้า
แต่ปีนี้จัดดีขึ้น
ปีนี้ของก็เยอะคนก็เยอะ
มาตั้งแต่ 3 โมงกว่าแล้ว
จ้า จ้าดีค่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับขอมีความสุขกับงานกาชาดในครั้งนี้นะครับ เห็นไหมคุณโบ หิ้วไม่ไหวแล้วกลับไปหิ้วไม่ไหวแล้ว นี่ ซื้ออีก โอ้สุดยอดมากขอบคุณมากๆครับ พี่โบเป็นไงบ้าง
เป็นงานที่ คุ้มนะคะ น้องสอนพี่ว่าก็คือเป็นงานที่แบบว่าเลิกงานแล้วก็มาเที่ยวซื้อของเห่มือนมาช้อปปิ้งเนาะแล้วก็ได้ทำบุญด้วย
ครับ ใช ใช่ครับ
มาค่ะ
เอาละครับ อีกหนึ่งคู่
ใช่
นี
อีกนี่
เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยหน่อยนะครับสวัสดีครับไปพูดคุยหน่อยวันนี้
ขออนุญาตค่ะ ดีก็หนึ่งคน
มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
อ๋อบางกะปิค่ะ
มาจากบางกะปิ
บางกะปิ
ใช่ค่ะ
เลย
อันนี้เพิ่งเลิกงานหรือเปล่าคะ
ครับ
ไม่ค่ะ
ครับ
ตั้งใจมา
วันนี้มันหยุด ใช่ค่ะ
แต่ มาที่นี่คืนนี้คืนที่เท่าไหร่แล้วครับ
เพิ่งมาคืนแรกค่ะ
เฮ้ยมาคืนแรกเลย
ใช่
ได้ของอะไรไปเยอะแล้วหรือยัง
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาซื้อจากกองทัพเรือเลยบูธนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้ตั้งใจจะเอาไปกี่ใบครับ
วันนี้ซื้อสี่ใบค่ะ
4 ใบนี่ แล้วเราคิดได้ยังว่าอยากจะได้อะไรจากบูธกองทัพ
จักรยาน
ต้องจักรยานนะขอให้โชคดีนะครับโอเคให้ เชิญชวนคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้มาเที่ยวมาเที่ยวกันหน่อยครับ
ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนมากนะคะก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ
เฮ้ยได้5 ใบร้อยโอ้นาทีทองกองทัพเรือ ครับ โอเคขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้อย่างสมใจหวังนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
โชคดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาร่วมลุ้นด้วยนะครับ
5 ใบร้อยถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะนาทีทองนะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลา 6:30 ค่ะ ค่ะน้องสอน
ช่วงนี้คือช่วงนาทีทอง5 ใบร้อย
ช่วง
คนเลยมากันเยอะเลย
ใช่ ขอให้โชคดีนะคะ
ขอให้โชคดีทุกคนนะฮะ นี่มาเจอแก๊งสีเขียวหน่อย
ขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มากันแบบยกแก๊งเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมแต่วันนี้มาขอเจอบูธกองทัพเรือ
ใช่
คาดหวังอะไรว่าจะเอาจากกองทัพเรือไป
รางวัลพิเศษแล้วกันค่ะสักอย่างหนึ่ง
ต้องเอาอะไรสักอย่างหนึ่งต้องเป็นรางวัลพิเศษนะฮะแสดงว่าเป็นหน่วยงานที่จัดอยู่ที่นี่มานานแล้วมาทุกคืนเลยไหมฮะ
ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับแล้วได้เคยเยี่ยมชมบูธกองทัพเรือมาบ้างแล้วหรือยังฮะ
ก็วันนี้เพิ่งมาวันแรกค่ะ
มาวันแรกนะครับเดี๋ยวไปดื่มด่ำไม่เต็มที่นะโอเคครับเดี๋ยวให้ เชิญชวนคุณผู้ชม มาเที่ยวงานกาชาดกันเยอะหน่อย
ค่ะก็เชิญชวนนะคะใครที่ว่างหรือเลิกงานก็มาดูมาชมบูธสินค้าในสวนลุมพินีนะคะก็มีหลายร้านรวมถึงกองทัพเรือนะคะก็มีรางวัลเยอะแยะอยู่ค่ะ
โอเคครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับเที่ยวสนุกครับ
สนุกนะคะ
แบบนี้มาแบบยกแก๊ง
นาทีทองค่ะน้องสอน ซื้อ5 ใบในราคา100 บาทเท่านั้น
ต้องเป็นเฉพาะช่วงนาทีทองเท่านั้นด้วย
ใช่ค่ะช่วงเวลา
สนุกสนานมากคึกคักมากดูเต็มไปหมดเลยอันนี้น่าจะเป็นแบบทีมวัยรุ่นเรามาดูทีมวัยรุ่นหน่อยนะสวัสดีครับสวัสดีครับขอแจ้งก่อนนะนี่มากัน2คนมากัน2คนมาแบบสไตล์แบบคู่รักเลยไหม
ใช่ครับ
นี่มาเที่ยวสวนลุมกันกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วก็อันนี้ก็แสดงว่ามาครั้งแรกของบูธกองทัพเรือด้วย
ใช่ครับ
คาดหวังอะไรกับบูธกองทัพเรือบ้างครับ
ก็ว่าจะเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
นี่ เอาไว้ได้นะครับผมเชิญชวนคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่มาเที่ยวงานกาชาดกันครับ
ที่นี่ก็ มีกิจกรรมเยอะมากมายเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาครับผม
ครับโอเคขอให้โชคดีนะครับเอารถไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
อบอุ่นจังมีความสุขจังน่ารักมาก
feel แฟนก็มานะ
ใช่ฮะเดี๋ยวเราไปร่วมลุ้นกับทุกคนที่อยู่ด้านในกันต่อนะครับ
ได้ค่ะ